สวัสดีครับ จากเพจ namyaair ดอทคอม วันนี้เราจะบอกความรู้การล้างท่อแอร์ด้วยตนเอง ในกรณีที่เพิ่งล้างแอร์ไปไม่ถึงเดือนแต่กลับมีปัญหาน้ำหยดหรือลมแอร์ออกน้อยผิดปกติ มีความเป็นไปได้ว่าในท่อแอร์อาจมีเมือกเหนียวเกาะอยู่ เพราะฉะนั้นใครไม่อยากเสียเงินเรียกช่างแอร์ สามารถทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ ข้อที่ หนึ่ง ดึงแผ่นกรองอากาศออกมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย สอง ใช้รีโมทแอร์ปรับโหมดแอร์ให้เป็นโหมดพัดลม หรือโหมดที่มีแต่ลมแต่ไม่มีความเย็น และปรับความแรงลมระดับไปที่สูงสุด สาม เปิดทิ้งไว้อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมง หรืออาจเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนตามสะดวก ยิ่งเปิดนานเท่าไหร่ยิ่งช่วยให้เมือกที่เกาะอยู่ในท่อแอร์หลุดออกง่ายขึ้น สี่ เมื่อเมือกหลุดออกแล้วจะช่วยให้ท่อแอร์สามารถระบายน้ำทิ้งได้ดีเหมือนเดิม เพียงเท่านี้ก็ช่วยให้คุณล้างท่อแอร์ตันด้วยตัวเองแบบง่ายๆ ไม่เปลืองแรงทั้งยังได้ลมแอร์เย็นๆ และไม่มีปัญหาน้ำแอร์หยดกวนใจ หากพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อกลับมาได้ที่เว็บไซต์ namyaair ดอทคอม ขอบคุณครับ